โอเค สวัสดีชาว CKG Chicken Gamer ด้วยนะครับ วันนี้ก็มากับเพ <laughs> ก็มากับเกมDay of the Zombie นะครับ ก็คือเหมือน เป็นวันของซอมบี้ฮะอ่ะ เอาง่ายๆเฮียแปลมั่วอย่างเงี้ย chapter 1นะครับ ประมาณว่าเหมือนเราที่ไปอ่านมาคร่าวๆนะ ประมาณว่าเหมือนเราเป็น
As our day begins.
ผู้รอดชีวิตคนหนึ่งนะครับ โอเคครับ เราไม่ดูครับ <laughs> เดินเรื่องไปหาเองนะครับ เราจะเล่นอย่าง
Johnny, something crazy's going on.
เดียวนะฮะ
There are goddamn zombies on campus.
ยึดถือแนวทาง
I know that sounds insane, but it's definitely not a prank. I hope you're still delivering.
ก็ภาพก็ถือว่าดู ดีฮะ
Hang tight.
เพิ่งเล่นนะครับ
I'll be there as soon as I can. Call me when you get this.
สดๆเลยด้วยนะครับ อะไรวะ เย็ดนี่โจเย็บเย็บ เย็บเย็บคือประตู เสียงดังไปปะวะหรือว่าไม่ดังอะไรอะ กด E เก็บ
Susan?
ซิลซิน อะไรวะเฮ้ยลุงป้า ป้า ป้า ป้าป้า ป้าป้า ไหนวะเฮ้ยเฮียชิบหายแล้ว มันให้มาทำอะไรวะเนี่ย เอาตายห่าแล้ว ไอ้เฮีย ชาวล็อกเหรอมึงอะ มันให้ทำอะไรวะตอนเนี้ย โอ้ยไม่รู้เรื่อง ตีก่อนนะมัน เฮีย ป้ามึงดับแล้วนะ ไม่เปิดใช่ไหมโอ้ยโอ้ยเซโลงเอาหนึ่งในเช้าเซ็งฉันสุดอย่างเวอร์คิดแล้วก็สเลอสากวันที่เจอนะครับไม่เปิด ทุบเลยฮะ จะไปรอทำไม ทางไหนวะ ทุบเลยดีครับให้มันได้อย่างงี้ โอเคไปห้องต่อไปแล้วฮะ ไปไงวะตรงเนี้ยไอ้เหี้ย ป้าป้า ป้า เอ้ย ป้าป้าป้าครับป้าป้าป้า ทางไหนวะทางเนี้ยเหรอ ไปละ เปิดประตูนะนี่โอ้โหดำ บล็อกไปหนึ่งทีนะ ทางไหนต่อวะเนี่ยอ้าวทางนี้เหรอ อุ้ยเหี้ยเสียงอะไรวะ โอ้โหตกใจ ไม่ต้องทุบก็ได้ไม่ต้องทุบก็ได้เดี๋ยวกูเปิดให้ เปิดให้ โอ้ยเหี้ยมันกัดหัวสัตว์อ้าวเฮ้ยโอ้โห มีทุบมัน อ้าวเหี้ยป้าหลบดิป้าโอ้โหป้า ป้าไม่หลบเลยสัตว์ เปิดได้ไหม It lock unlock the door ขออีกทีนึงเถอะโอ้โห แม่งตีแล้วตีมันเลยเฮ้ยอะไรอะ ทางนี้เหรอวะกูลงก่อนเลยครับพี่น้องครับ กูไม่ขึ้นด้วย โอ้ยบล็อกไปหนึ่งที โอ้ โหรู้สึกเหมือนซอมบี้แม่งเยอะไงไม่รู้อะ ครับอันนี้เดินมั่วๆเนี่ยไม่รู้เดินอ้าว ไพ่บอมแน่ โอ้ย ปิดปิดเดี๋ยวลุงแม่งเดินตามกู ลุง ลุงเอาไปหนึ่งทีเอาไปไงเนี่ยลุง ลุง ลุงเอ้า มึงทุบทำไมมึงทุบทำไม เปิดครับต้องรีบออกแล้วอาคารเน่าๆอย่างนี้ ตายหาแล้วหาอะไรก่อนเผื่อมีของนะครับ โอเค เฮ้ยป้า รู้สึกว่าจะเหมือนจะ โอ้ยโอ้ยเกือบแล้วป้ามึงเกือบตบกูแล้วเมื่อกี้ เหมือนคล้ายๆเหมือนกลับมาที่เดิมไงไม่รู้เลยวะ โอ้ยเฮียโอ้ ฟัก แม่งตกใจชิบหายเลย ไม่เปิดไม่เปิดกูทุบไม่เปิดกูทุบครับ มาตรการขั้นเด็ดขาดครับไม่เปิดคือกูทุบครับ ไม่รู้ว่าทุบได้นะแม่งไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ย ตัวอะไรวะไม่มีนะ เฮ้ย ลุงลุงลุง ไหนต่อวะทางนี้เหรอ ทางไหนวะ โอ้ทางนี้ชัวร์เลย นั่นไงใช่ด้วย เฮีย อะไรวะ หากุญแจเหรอ มันต้องการกุญแจครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยตายหาแล้ว Why What ไปหนึ่งดอกครับป้า มันติดเฮียอะไรเนี่ยป้า ป้าป้ามันติดเฮียอะไรเนี่ยป้า อ๋อกูรู้แล้วมันติดไอ้ที่ตรงกำแพงนี่เอง จะพังให้กูก็ไม่บอกไม่บอก ไม่บอกไม่บอกนะป้าโอ้ยเฮียตกใจตกใจเสียงเนี่ยครับบางที game ก็อาจจะมีบั๊กบ้างนะ กุญแจกุญแจ กระตุกครับเมื่อกี้กระตุกกระตุกอีกแล้ว กระตุกอีกแล้วว่ะทำไมมันกระตุกบ่อยอย่างวะแม่งไม่ได้เลยเนี่ย ก็ไม่ได้เปิดอะไรไว้นี่หว่านะครับ ใช้ game booster ในการเล่นนะก็อาจจะช่วยอะไรได้ เฮ้ย เย้คี ไปเลยเว้ยกูวิ่งก่อนละ เย่เย่ ไม่ใช่ห้องนี้ด้วย ห้องไหนวะ ห้องนี่ไงบันไดแดง ลงแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ได้ทีอย่างพลัน อุ้ยเหี้ยปิดเถอะ ลุงมึงจะทุบทำกูอะไร อ้าวเหี้ยลุงบักมาได้ไงเนี่ย ต้องฆ่าลุงก่อนวะไม่งั้นเดี๋ยวตัวอื่น มาเจือกนี้ไม่ได้ฮะ มาเจือกนี้ไม่ได้ฮะพยายามจะไม่ใช้คำหยาบคายนะ เฮ้ยไก่ละเป ไก่ละเป ไก่ละเปอันนี้ผมแบบคลิกขวานะครับถ้าคลิกซ้ายจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะไม่แรงอะมันตีทีเดียวมันไม่นอนนะครับท่านผู้ชม ไม่มีตัวเฮียนะโอเคไปดีกว่า เยส เจ๋งไว้ game แนวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เยสจบแล้วฮะ